ภาษาอังกฤษ Mind Map นะครับ EP 2 เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ Dog หมา Puppy หมาตัวเล็ก Cat แมว Kitten แมวน้อย Hamster หนูแฮมสเตอร์ Bird นก Rabbit กระต่าย Fish ปลา Squirrel ตัวอะไรไม่รู้นะครับ Turtle เต่า Pet สัตว์เลี้ยง ต่อไปเป็นของเล่นนะครับ Toys The gun ปืน Water gun ปืนฉีดน้ำ Toy boat เรือของเล่น Jigsaw puzzle ตัวต่อจิ๊กซอว์ Toy car รถของเล่น Video game Top ลูกข่าง Building block บล็อกต่อ ต่อรูปร่าง Bubble maker ที่เป่าฟองสบู่ Robot หุ่นยนต์ Doll ตุ๊กตา บอลลูนลูกโป่ง Dice ลูกเต๋า Whistle นกหวีด บอลลูกบอล Puppet น่าจะเป็นหุ่นมือนะครับผม Train set ชุดรถไฟ Kitchen set ชุดทำครัว Doctor set ชุดคุณหมอเล่นเป็นคุณหมอ Marble ให้เป็นลูกบอลเล็กๆนะครับ Yo-yo Kite ว่าว Mask หน้ากาก Clay ดินเหนียว Chess ตัวหมากรุก Teddy bear ตุ๊กตาหมี Dollhouse บ้านตุ๊กตา โดมิโน ตัวต่อโดมิโน และหมวดสุดท้ายในครั้งนี้นะครับผม Family ครอบครัว Grandfather คุณตา Grandmother คุณยาย Father คุณพ่อ Aunt น้าป้าผู้หญิง Uncle ลุงผู้ชาย อาผู้ชาย Brother พี่ชาย พี่ชายน้องชาย Sister พี่สาวน้องสาว Me ฉัน Mother แม่ Aunt เป็นป้าน้าแม่ Uncle เป็นลุงน้าผู้ชาย Grandmother คุณยาย Grandfather คุณตาฝั่งนี้เป็น Grandmother เป็นคุณย่านะครับ Grandfather เป็นคุณปู่ครับ EP 2 นะครับผม